โอ้โห แม่งามไส้ ฉันสั่งก๋วยเตี๋ยวหมูทำไมเอาก๋วยเตี๋ยวไก่มาให้ยายฉันเป็นเกาหรือไง
โอ้โหอย่างนี้นี่ทำงานช่วยต้องปรับให้หนัก
โทษนะคะแต่มาลีได้ยินว่าสั่งก๋วยเตี๋ยวไก่จริงๆนี่คะ
นี่แสดงว่าหูไม่ดีนี่ไม่พร้อมที่จะบริการ
อย่างนี้ต้องปรับให้หนักกว่า
เฮ้ยทนไม่ไหวแล้วเว้ย
ทำอะไรอ่ะ
เออ จะรีบไปทำก๋วยเตี๋ยวให้ใหม่กรุณารอสักครู่ขอบคุณค่ะ
เร็ว
จริงไหมไม่ได้เลย
อ่าพวกคุณมาก็ดีแล้ว แม่ค้าร้านเนี่ยบริการคำพูดคำจาใช้ไม่ได้เลยสมควรจะไล่ออกนะ
คนที่ควรจะถูกไล่ออกเนี่ยคือคุณมากกว่าดูนี่ เอ้าไปไหนอะ
แกทำหล่นเมื่อกี้
ขอบใจ จดหมายนี้บอกว่าคุณโดนเจ้าของแฟลตไล่ออกตั้งนานแล้ว
เดี๋ยว เอามาดูสิ
ดูเลยเอาให้แน่
ปลอมหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ซีซัว ขาดแล้วไม่มีหลักฐาน
ไม่เป็นไรฉันก๊อปปี้ไว้หลายชุด เอ้า ไปไหนอีกแล้วอะ
นี่นี่แกทำหล่นทั้งปึกเลย
เฮ้ยไงอ่ะเอ้ย จดหมายเนี่ยอาจจะมีใครแกล้งผมก็ได้เอาไปตัดต่อหวังจะโค่นอำนาจผมใช่ไหมล่ะ
เฮ้ย
มันเลย
ใครจะโค่นแกไม่รู้แต่ฉันเนี่ยจะฆ่าแก
ใจเย็นดิใจเย็นๆแล้วกันฮะ ฉันจะโทรศัพท์คุยกับเจ้าของแฟลต ฮัลโหล นั่นคุณสมปองน้องคุณสมชายเจ้าของแฟลตใช่ไหมครับ
แล้วมันนี่เมื่อกี้ทำไมคุณพาทีถึงโทรไม่ติดน่ะ
<laughs> ระดับคุณพาทีเขาอาจจะไม่คุยก็ได้มันต้องระดับผม คุณสมปองครับ คุณพาทีนี่ดูแลแฟลตไม่ดีนะครับผมว่าน่าจะไล่ออกนะครับ
ฮะ ฮัลโหลครับ
ใครอะพี่
เจ้าของแฟลตอะ คุณสมปองน้องคุณสมชายเจ้าของแฟลตใช่ไหมครับ อ๋อเมื่อกี้เข้าห้องน้ำก็เลยไม่ได้รับโทรศัพท์ อ๋อฮะฮะอ๋อใช่ครับใช่ครับผมอยู่กับคุณกระจ่างแจ้งเลยนะครับ ฮะ เอ้านี่เขาโดนไล่ออกแล้วเหรอครับ
แล้วเรื่องคุยกับใครอยู่ ฮัลโหลไอ้มันบอกว่าตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดทำไมไง
เออเอาผมจะไปตรวจแฟลตอื่นมาผิดแฟลตครับ
จับมันไม่ได้จับอ้วน
จับมันจับมันจับมัน
นายท่าน นี่ไอ้นายท่าน แกจะปลอมเป็นเจ้าของแฟลตทำไมวะ
ถ้าไม่ใช้แผนนี้ผู้ตรวจแฟลตจะถูกเปิดเผยไหมล่ะครับลุงพาที
เออ ก็โดนไล่ออกแล้วล่ะครับ
หรอ
โอ้ยลง
อ้าว ได้แล้วจับแล้ว
เลย
นี่ครับผมจับไปหลังมาแล้วครับ
เออหลังจับไอ้ผู้ตรวจมาแล้วครับ
แกก็ต้องโดนจับด้วย
เออคือผมไม่รู้เรื่องไอ้เนี่ยให้ผมทำครับ
เออหลังไม่เกี่ยวนะครับแผนทั้งหมดเนี่ยหลังไม่ได้คิดคนที่คิดคือไอ้เหยิน
เหยินเตี่ยแกนี่
นี่เรื่องไม่ต้องเกี่ยงไม่ต้องแย่งกันเลยวันนี้ยังไงก็ตายทั้งคู่
มาหลอกพวกเราทำไมอ่ะมาหลอกสวยหลอกผู้หญิงตัวเล็กๆที่น่าสงสารอย่างเงี้ย
คุณผู้หญิงที่เหมือนจะสวยครับ ผมไม่ได้หลอกหรอกครับแต่ผมแค่ไม่อยากจะบอกความจริงเท่านั้นเองหรอกครับ
นี่แล้วมันต่างกันตรงไหนฮะ
ก็คือผมอะตกงาน เงินก็ไม่มีเก็บ บ้านก็โดนยึด
ธนาคารยึดเหรอ
เมียยึดครับ คือตอนเนี้ย ผมไม่มีงานตกงานเงินก็ไม่มีที่พักพาอาศัยก็ไม่มีไม่รู้ผมไปอยู่ที่ไหนแล้วครับสงสารผมเลยผมอยู่ด้วยทุกคนนะครับ
แล้วทำไมไม่บอกอย่างนี้ตั้งแต่แรกอ่ะ
ตอนแรกก็อยากจะบอกแหละครับ ที่ไม่กล้าบอกกลัวคนอื่นเขาจะเยาะเย้ยหาว่าตกงานครับ
นี่ดีนะเนี่ยจับได้ซะก่อนนะไม่งั้นนะต้องไปหลอกคนอื่นดีไม่ดีนี่หลอกก็จะไปเล่นหนังที่ฮอลลีวูดไหนอยากฟัน
คือหนังหน้าผมไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอกครับ
แค่ตกงานนะไม่มีใครเขาว่าหรอก
ใช่
<laughs> ขนาดบางคนเนี่ยนะความจำเสื่อมไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครเนี่ยมันยังมาอยู่หน้าตาเฉยเลย
ใช่ อ้าวแล้วแกว่าตัวเองทำไมเนี่ย
ฉันว่าแก
นี่ลือไม่มีงานไม่มีเงินลือก็มาไถเงินพวกอัวใช่ไหม
เออคือเรื่องนี้หลังไม่เกี่ยวนะครับไอ้เหยินคนเดียวครับผิด
เหยินเตี่ยแกดิ
นี่ไม่มีเงินลือก็ต้องขยันทำงานสิเหมือนคำจีนที่เขาว่าเทียนหมีมี่
ใช่แล้วอะไรเทียนหมีมี่
ไม่รู้นึกไม่ออก
ไม่ต้องละง่ายสุดจับส่งตำรวจ
ใช่
อย่าอย่าส่งตำรวจเลยครับ
ต้องส่งไม่งั้นเนี่ยนะเขาก็ต้องไปหลอกคนอื่นอีก
เฮ้ยคุณพทีช่วยผมทีสิครับ
จับมัน
ปล่อยเข้าไปนะครับ ก็เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยเขาช่วยผมเรื่องอนุญาตให้เอาหมามาเลี้ยงในแฟลตได้ทำให้ผมไม่ถูกไล่ออกอ่ะเขามีบุญคุณกับผมครับคราวนี้เนี่ยก็ถือว่า ช่างมันนะครับ
หุย เย้ พี่พาทีไม่เอาเรื่องอย่างนี้หลังก็รอดแล้ว
คุณพาทีปล่อยไอ้ผู้ตรวจการแต่ฉันไม่ปล่อยแกไอ้หลังแกตาย
โอ้ยโอ้ยดอกนี้โดนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาคุณพีทพักอยู่เหรอครับ
ฉันไม่ได้อู้นะฉันแค่พักเหนื่อยเฉยๆอ่ะเออแล้ว แล้วนี่ ผู้ตรวจมายังอ่ะ
อ๋อ เรื่องผู้ตรวจการแฟลตนั่น
นี่คุณรู้ไหมว่าเขาอ่ะใช้งานฉันหนักมากเลยนะ แต่คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะฉันยังไหวรับรองฉันจะไม่ทำให้คุณโดนไล่ออกแน่นอน
อ๋อ เหรอครับ
อืม
เอ่อถ้าอย่างนั้นก็รีบๆทำนะครับเพราะว่าเขากำลังจะมาถึงแล้วครับ
จริงเหรอแต่แล้ว
ฮะ คุณพี่ครับ
ฮะ
แล้วอันนั้นไม่รีดด้วยเหรอครับนั่นฮะ
โอ้ยเออรีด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 
เออ
เออนี่แล้วเขามีเสื้อเปลี่ยนไหมอ่ะ
ไม่มีครับ
ทำไงดีอ่ะเสื้อหมดแล้วด้วยอ่ะเอองั้น ให้เขาใส่เสื้อตานาแทนแล้วกันนะได้ไหม
ไม่ต้องหรอกครับคุณพี่ครับพักบ้างเถอะนะครับ
จะพักได้ยังไงล่ะถ้างานออกมาไม่ดีอ่ะเดี๋ยวคุณจะเดือดร้อนนะ
คุณพี่ครับผมรู้นะครับว่าคุณเป็นห่วงผม แต่ไม่ว่าผมจะเป็นยังไงเนี่ย ผมก็ไม่อยากให้คุณพีทเนี่ยต้องมาเหนื่อยเพราะผมนะครับ
ไม่ได้หรอกฉันยังไหวฉันบอกไง
อ้าวพี่พีท
หืม
ไม่พักสักหน่อยเหรอครับ
พักได้ยังไงตานัทเดี๋ยวผู้ตรวจแฝดเนี่ยเขาจะมาแล้วนะ
ผู้ตรวจ
อืม
เขาโดนไล่ออกไปแล้วพี่พีทไม่รู้เหรอครับ
คุณพาที
เอารีบๆสิครับเดี๋ยวผมก็โดนไล่ออกหรอกทำงานเร็วเข้า
ฉันจะฟ้องเจ้าของแฟลต
เชิญฟ้องเลยไม่กลัวหรอก
นี่แน่ นี่แน่เลยนี่คุณพาทีคุณรู้ไหมว่า ฉันเหนื่อยนะ
ล้อเล่นเท่านั้นเอง
นี่นะ
ช่วยพี่ด้วย
ฉันยังไม่ได้กินข้าวเลย นี่ตอนนั้นหลบไปเดี๋ยวนี้นะ ไอ้ท่านติดมือถือขนาดนี้อ่ะเราจะต้องแยกมือถือออกจากเด็กให้ได้
เฮ้ย
กับอีแค่มือถือเนี่ยจะเสียใจอะไรกันนักกันหนา
แต่ว่ามือถือเครื่องนี้พ่อของนายท่านซื้อให้ต่างหากล่ะ
บอกใครแล้วที่คุณส่งเมสเสจมาให้ดาวสิคะ
เพราะดาวอยู่บนฟ้ามันลอยเข้ามาสว่างในกลางใจของผมไงล่ะครับ
ถ้าแค่เรื่องส่งเมสเสจเก็บเป็นความลับของเราสองคนไม่ได้คุณไม่ต้องมาพูดกับดาวอีก